เมื่อพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี หลายคนคงจะนึกถึง วัดป่าคำชะโนด วัดป่าภูก้อน พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง ทะเลบัวแดง ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้อยู่นอกตัวเมืองอุดร ถ้าคุณเบื่อแล้วที่จะต้องไปนอกตัวเมือง ลองตามพวกเราไปดู 4 สถานที่ท่องเที่ยวภายในตัวเมือง ศาลหลักเมือง ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอุดรธานี ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของทุ่งศรีเมือง มีการบรรจุแผ่นยันต์ แก้วแหวนเงินทองต่างๆจำนวนมากไว้ใต้ฐาน เพื่อเป็นสิริมงคล ลักษณะสถาปัตยกรรมของศาลหลักเมืองจะเป็นแบบผสมผสานไทยอีสาน ผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาจะไปสักการะกราบไหว้เพื่อขอให้ชีวิตมั่งคั่ง หน้าที่การงานมั่นคง ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข ในบริเวณศาลหลักเมืองยังมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณให้ได้กราบสักการะ ช่วยบันดาลโชคลาภให้แก่ผู้บูชา ซึ่งห่างออกไปเพียงเล็กน้อยด้านทิศตะวันตกของศาลหลักเมือง ยังเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระพุทธโพธิ์ทอง เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าพันปี หากไปกราบสักการะจะทำให้มีร่มโพธิ์ร่มไทร มีผู้สนับสนุนค้ำจุน และมักจะมีผู้เก็บเอาใบโพธิ์ที่หล่นอยู่หลังคาไปบูชากันอีกด้วย พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี อาคารเรียนราชินูทิศ เดิมเป็นอาคารเรียนของโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดอุดรธานี สร้างขึ้น พ.ศ. 2463 ในรัชกาลที่ 6 มีรูปทรงสถาปัตย์แบบโคโลเนียล สูง 2 ชั้น ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อ พ.ศ. 2541 ภายในอาคารราชินูทิศได้ถูกจัดเป็นห้องนิทรรศการที่บอกเล่าเรื่องราวของเมืองอุดรธานี ตั้งแต่ในยุคที่ผืนดินอีสานยังคงเป็นท้องทะเล จนถึงความเป็นอุดรธานีในปัจจุบัน แบ่งออกเป็น 26 ห้อง ชั้นล่าง 11 ห้อง และชั้นบนอีก 15 ห้อง ห้องอาณาจักรเกลือ เกลือสินเธาว์นั้นนับว่าเป็นแร่ธาตุที่ปฏิวัติสังคมอีสานในยุคก่อนประวัติศาสตร์ เพราะในยุคสมัยนั้น เกลือถือว่าเป็นสิ่งล้ำค่า อุดรธานีซึ่งเคยเป็นทะเลมาก่อน จึงมีธาตุเกลือจำนวนมาก นิทรรศการในห้องนี้จึงเป็นการให้ความรู้เรื่องอาณาจักรเกลือในยุคก่อนประวัติศาสตร์ รวมไปถึงขั้นตอนการใช้ประโยชน์จากเกลือในยุคนั้น เช่น การนำเกลือมาถนอมอาหาร ห้องกว่าจะเป็นเมืองอุดรธานี สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นในเมืองอุดรธานีก็คือ ความหลากหลายของผู้คนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนี้ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทย ชาวจีน ชาวเวียดนาม และกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ จึงนับได้ว่าอุดรธานีเป็นเมืองแห่งพหุวัฒนธรรม และกลายเป็นเสน่ห์อีกอย่างของจังหวัดอุดรธานี ซึ่งห้องนี้จะนำเสนอเรื่องราวและวิถีชีวิตของผู้คนที่หลากหลาย ที่ได้มาลงหลักปักฐานอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี รวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างที่สำคัญในจังหวัดอีกด้วย รากต้นไทรที่ห้อยย้อยลงมาจากเพดาน พร้อมลำต้นที่ผูกผ้าแพรสามสีไว้ บ่งบอกความเชื่อของชาวไทยในเรื่องของผีสางได้อย่างชัดเจน และเมื่อเข้ามาที่ห้องเมื่อพระพุทธศาสนามาถึงแล้ว ผู้เข้าชมก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนผ่านระหว่างการนับถือผี จนเมื่อพระพุทธศาสนาได้เข้ามาที่ในชุมชนบริเวณนี้ ซึ่งจะเน้นไปที่เรื่องราวของภูพระบาท ห้องรอยจำแห่งอดีต อีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับความนิยมในยุคสมัยที่ GI เข้ามาตั้งฐานทัพในอุดร ก็คือธุรกิจถ่ายรูป ห้องเล็กๆห้องนี้จึงเป็นการจำลองบรรยากาศห้องถ่ายรูปในวันวาน กับกล้องถ่ายรูปขนาดใหญ่ ที่ยากจะได้เห็นได้ในปัจจุบัน วัดโพธิสมภร พระอารามหลวง เป็นพระอารามหลวงที่ถูกสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ ปลายรัชกาลที่ 5 โดยมหาอำมาตย์ตรี พระยาศรีสุริยราชวรานุวัตร โพ เนติโพ สมุหเทศาภิบาลมณฑลอุดร ได้เชิญชวนราษฎรในหมู่บ้านหมากแข้งสร้างวัด ชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดใหม่ ก่อนเปลี่ยนเป็นวัดโพธิสมภร ให้เป็นอนุสรณ์แก่พระยาศรีสุริยราชวรานุวัตร ภายในวัดมีพระพุทธรูปศิลาแลง ปางประทานพรขนาดเล็ก สมัยลพบุรี อายุราว 1,300 ปี ชาวอุดรมักจะมากราบไหว้ขอพรอยู่เสมอ จนมีอีกชื่อหนึ่งว่า พระขอ ซึ่งหมายถึงหากขออะไรจะได้อย่างนั้น นอกจากนี้ยังมีพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ อัฐพระอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นหลายองค์ และมีพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งบรรจุไว้ในเศียร พระประธาน มีนามว่า พระพุทธรัศมี สวนสาธารณะหนองประจักษ์ สวนสาธารณะใจกลางเมืองอุดรธานี ชาวเมืองและนักท่องเที่ยวมักแวะเวียนมาเยี่ยมเยือนถ่ายรูปกับน้องเป็ดเหลืองยักษ์ อีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่หลายคนมักคิดถึงเมื่อมายังอุดรธานี เดิมทีสวนสาธารณะแห่งนี้เรียกว่าหนองนาเกลือ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นหนองประจักษ์ ภายในหนองประจักษ์ประกอบด้วยสวนร่มรื่น สวนหย่อมดอกไม้ประดับ มีลานออกกำลังกาย ลู่จักรยาน ลู่เดิน ลู่วิ่ง สวนเด็กเล็ก และเป็นที่ตั้งของศูนย์ออกกำลังกายและนันทนาการผู้สูงอายุ